ภูมิใจเสนอ การรับข้อมูลทางคีย์บอร์ด การรับข้อมูล เป็นฟังก์ชันที่รับค่าจากอุปกรณ์นำเข้ามาตรฐาน และนำค่าที่ได้เก็บไว้ในตัวแปรในโปรแกรม คำสั่งรับข้อมูลจากคีย์บอร์ด การทำงานของโปรแกรมส่วนใหญ่ มักจะเป็นการเชื่อมโยงกับผู้ใช้แบบสองทิศทาง คือ ทั้งภาคของการแสดงผลการทำงานออกทางหน้าจอ และภาคของการรับข้อมูล จากผู้ใช้เข้ามาทางคีย์บอร์ด เพื่อร่วมในการประมวลผลของโปรแกรม คำสั่ง scanf ในภาษา C การรับข้อมูลจากคีย์บอร์ดสามารถทำได้โดย การเรียกใช้ฟังก์ชัน scanf ซึ่งเป็นฟังก์ชันมาตรฐานสำหรับรับข้อมูลจากคีย์บอร์ด โดยสามารถรับข้อมูลได้ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเต็ม ทศนิยม อักขระ หรือข้อความ รูปแบบคำสั่ง scanf คำสั่ง type เป็นการใช้รหัสควบคุมรูปแบบ เพื่อกำหนดชนิดของข้อมูลที่จะรับเข้ามาจากคีย์บอร์ด โดยรหัสควบคุมรูปแบบใช้ชุดเดียวกับคำสั่ง printf คำสั่ง variable เป็นชื่อของตัวแปรที่จะใช้เก็บค่าข้อมูลที่รับเข้ามาจากคีย์บอร์ด โดยชนิดของตัวแปรจะต้องตรงกับรหัสควบคุมรูปแบบที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ หน้าชื่อของตัวแปรจะต้องนำหน้าด้วยเครื่องหมาย ampersand ยกเว้นตัวแปรสตริงสำหรับเก็บข้อความเท่านั้น ที่ไม่ต้องนำหน้าด้วยเครื่องหมาย ampersand รูปแบบการพิมพ์ เปอร์เซ็นต์ d หมายถึง พิมพ์ด้วยตัวเลขฐาน สิบ เปอร์เซ็นต์ f พิมพ์ด้วยตัวเลขมีจุดทศนิยม เปอร์เซ็นต์ c พิมพ์ด้วยตัวอักษรตัวเดียว เปอร์เซ็นต์ s พิมพ์ด้วยข้อความ และ เปอร์เซ็นต์ u พิมพ์ด้วยตัวเลขไม่คิดเครื่องหมาย ตัวอย่างการใช้งานคำสั่ง scanf เพื่อรับข้อมูลจากคีย์บอร์ด ดังตารางนี้ค่ะ และนี่คือตัวอย่างโปรแกรมค่ะ